มาดูวิธีการนับถอด พัดลมนี่เลยนะครับถอดประกอบพัดลมเพื่อทำความสะอาดนะครับ เห็นนะครับตอนนี้พัดลมมันไม่ได้ถอดเป็นเวลานานมันจะมีแต่ฝุ่นติดเต็มนะครับแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ เราสูดดมเข้าไปนะครับเวลาใช้นานๆอ่ะ เนี่ยเวลาบ้านเราอยู่ใกล้ใกล้สวนหรือว่าใกล้ต้นไม้หรือว่า มีฝุ่นอ่ะมันจะมีแต่หยักใยไหมครับ แต่ปัญหาคือบางคนไม่รู้มันถอดยังไงนะครับ อ่ะเปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้ก่อนเราต้องดูบางรุ่นนะครับ ต้องดูบางรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นฮาตาริ อันนี้เป็นทรงสูงนะครับ เปิดตัวนี้ ตรงล็อก แกะ ทีนี้ก็ค่อยๆแกะด้านล่าง แกะตัวนี้ก่อนแกะตัวนี้ก่อน แกะด้านล่างแกะล่างขึ้นบนค่อยจับไว้ ค่อยๆค่อยๆแกะ นี่ฝาครอบด้านนอกนะครับค่อยๆแกะ ให้แฟนเป็นคนแกะนะครับ แกะด้านล่างก่อน ค่อยๆทีนี้เห็นไหมครับผมจะมาหงายให้ดู มาวางตรงนี้ เห็นไหมครับตรงเนี้ย มันจะมีที่ล็อกเห็นไหมครับ ตัวนี้ตะแกรงมันจะล็อกอยู่ตรงนี้ เราต้องเอาไปล้างก่อนนะครับตัวเนี้ยล้างก่อนแต่ปัญหานะครับปัญหาของหลายๆรุ่นบางคน ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยใครไม่รู้นะครับ มันจะมีอยู่ตัวเดียวในพัดลมที่เกี่ยวกับนะครับถ้าใครไม่รู้จะหมุนไม่ออกแล้วมันจะยิ่งแน่นนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะเอาออกเราต้องหมุนเข้านะครับ หมุนเข้า ตัวเนี้ยตกมาตาหลายคนแล้วนะครับหมุนเข้าเลยหมุนเข้าไม่ใช่หมุนเข้า เห็นไหมครับขนาดแฟนจับครั้งแรก ยังหมุนซ้ายเลย อันนี้หมุนเข้าคือเอาออกนะครับ ถ้าหมุนซ้ายยิ่งเข้ามันจะหมุนไม่ออกนะครับเป็นเกลียวกลับ มันจะมีจุดเดียวเลยนะครับดึงออกมา ดึงออกมา โอเคอันนี้ก็เกลียวปกติ หมุนตัวนี้อันนี้เกลียวปกติ จำไว้นะครับมีจุดเดียวครับอันนี้หมุนซ้ายปกติทั่วๆไป แค่นี้เดี๋ยวเอาไปล้าง ทำความสะอาดแล้วเราก็มาประกอบนะครับ ออกไป เห็นไหมครับนี่ก็เช็ดฝุ่นนะครับ ถ้าใครมีอะไรดูดฝุ่นก็ดูดไปนะทำความสะอาดไปนะครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเดี๋ยวมาดูตอนประกอบนะครับ ตอนนี้นะครับได้ทำการล้างทำความสะอาดนะครับเช็ดแห้งนะครับเดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะครับ วิธีใส่ก็ ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับ ใส่กับตัวนอกนะครับ โดยที่ให้เดือยเล็กๆตัวเนี้ย หันมาทางหน้านะครับให้มันตรงตรา ให้มันตรงที่สุด เห็นไหมถ้ามันไม่ตรงก็หมุนนิดนึง ไม่ กลับมานิดนึง ลองดูให้มันตรงที่สุดอีกนิดนึงอีกซี่นึง ให้มันใกล้เคียงนะครับ โอเคใกล้เคียงละ ทีนี้ก็ใส่เลยใส่เข้าไปตามล็อก ใส่เข้าไป โอ้เดี๋ยวก่อน ตัวเนี้ยให้มันไปอยู่ด้านหลัง เอาเฉพาะเดือยตัวนี้อยู่ด้านหน้าตัวนี้ให้แม่บ้านเป็นคนจับนะครับตัวนี้ ให้แม่บ้านเป็นคนจับก็ผิดถูกก็ ไม่ว่ากันนะครับ สอนแม่บ้านเป็นคนใส่ ล็อกเข้าไป ตอนนี้นะครับพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะประกอบนะครับตัวนี้ก็เข้าล็อกหมดเรียบร้อยแล้วครับนี้ เห็นไหมครับตัวนี้แนบหมดละ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ย ส่วนขอบด้านนอกเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับ ตัวหนึ่งคือเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหลือบ่าไว้เรียบร้อยหมดละเดี๋ยวมาประกอบกันนะครับ ตอนนี้ก็มาดูตรงตัวเครื่องเช็ดหมดละ มีเดือยอยู่2ตัวแล้วก็ด้านล่าง1ตัวใส่เข้าไปนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเดือยก็อาจจะต่างกันพยายามดูเองนะครับตัวนี้ฮาตารินะครับ ปุ่นสไลด์ ล็อกเลย ตัวนี้เป็นเกลียวหมุนเข้าปกตินะครับหมุนขวา เอาให้แน่นเลยด่วนๆเลย ให้ตึงมือ ถ้าไม่แน่นเนี่ยมันจะสั่น นะครับมันจะสั่นได้ ปึ๊บ โอเค ตัวนี้มีเดือยอยู่นะครับ ดูใบพัดด้วย เห็นไหมครับตัวนี้มีเดือยอยู่ ก็พยายามเอาเดือยให้มันขวางมันใบพัดแล้วก็สวมเข้าไป เข้าไปเลยนะครับ ล็อกเลย ตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับตัวนี้ตกม้าตายหลายคนแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้หมุนซ้ายคือเข้านะครับ หมุนออกถ้าจะหมุนออกคือหมุนขวาถ้าจะหมุนเข้าคือหมุนซ้าย เอาให้แน่นเลยนะ หมุนเข้าคือหมุนซ้ายนะครับ โอเคล็อกด้านบน แล้วก็ตั้งให้มันตรงๆเอาตะขอเกี่ยวเห็นไหมครับตัวนี้เดือยมันเกี่ยว ค่อยๆบีบเข้าไป มันเข้าล็อกทั้งหมด ถ้ามันเข้าหมดแล้วแล้วก็ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ล็อกด้านล่างตัวนี้มีเดือยก็ล็อกกดล็อกกึ๊บ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เดือยล็อกเรียบร้อยหมดละตัวนี้เข้าร่องเข้ารอยหมดละ ก็เดี๋ยวก็ถือว่าโอเคก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กทดสอบนะครับ โอ้ตอนนี้ก็สะอาดนะครับถือว่าเรียบร้อยแล้วนะ ได้ลมที่เย็นสบายแล้วนะครับตัวนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาสอนวิธีการถอดนะครับประกอบพัดลมทำความสะอาดนะครับเผื่อใครถอดไม่เป็นแม่บ้านหรือว่าพ่อบ้านที่ถอดไม่เป็นแล้วก็ทำให้เกลียวด้านในเสียหายก็มาดูคลิปนี้กันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ